สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมา Review Sodo Kamen Rider Geats นะครับ เป็นตัวของ Geats Oneness แล้วก็ Cross Geats นะครับ ซึ่งเป็นชุดPremium Edition อันนี้ผมแกะกล่องน้ำตาลมาในกล่องน้ำตาลเดิมครับ เป็นพีบันได ก็ อันนี้ผมฉีกกล่องน้ำตาลมาแล้ว แต่ว่ากล่องเทาเนี่ยยังไม่ได้แกะ กล่องเทาอันนี้ก็จะมีรูปหน้าของ Geats Oneness แล้วก็ Cross Geats นะครับ ด้านต่างๆ โอเค ก็เท่ดีหน้า Geats 9มันสวยอยู่แล้วอะจิกเปิดเลย มาห่อโปสเตอร์ เอ้ยไม่ใช่โปสเตอร์ <laughs> สติกเกอร์ก็แผ่นใหญ่ แต่มันก็แผ่นใหญ่เป็นโปสเตอร์เลยจริงๆนะ อันนี้โปสเตอร์ของ Oneness นะครับ Oneness แผ่นใหญ่ๆเลย เฮ้ย แต่ Cross Geats มีสติกเกอร์แค่นี้เองเหรอ จริงเหรอ ไหน จริงด้วย เฮ้ย ลายมันเยอะแล้วนะเนี่ย อันนี้มีฐานตั้งด้วยนะครับ นี่ เฮ้ย สวยมาก เฮ้ย ผมว่า ดีกว่า ไอ้ Geats 9อีกไอ้เนี่ย ส่วน Oneness นั้นOneness จุดเด่นอยู่นี่ เดี๋ยวผมไป ประกอบแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ มาต่อที่พรีเมียม อันนี้ครับ ก็ผมไปประกอบมาเรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้ผมว่า สวยเลยแหละ สวยมากนะครับสำหรับทั้ง2ตัวเลย แต่ตัว Geats Oneness เนี่ยอาจจะแปลกๆสักหน่อย เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เนี่ยของ Cross Geats เนี่ยมีน้อยมากนะครับ ก็มีแค่ตัว อาวุธ ตัวเข่า ตัวขาอะไรอย่างนี้ นิดนึงนะครับ แล้วเข็มขัด ส่วนของ Oneness เนี่ยเพียบนะครับ แบบเพียบจริงๆ เยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวที่แบบน้อยกว่ากันดีกว่า ก็คือ Oneness แต่ว่ามันก็ไม่แย่นะ คือขนาดเขาลงสีแบบอย่างสวยมาให้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะครับ เริ่มที่หัวให้ดูยังไงดีนี่ ส่วนไฮไลท์เนี่ยคือดวงตาสีรุ้งที่ลงสีให้แล้วแถมมี texture แบบคาเมนไรเดอร์นะครับ ก็คือ อันเนี้ยดวงตาเฉพาะดวงตานะ สวยเท่า SHF เลยอะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีพวกสกรีนอะไรเงี้ยที่ทำให้ไม่แล้ว สกรีนทำมาให้แล้วนะครับ ก็คือสกรีนที่แขนพวกคาเมนไรเดอร์ที่เกี่ยวข้องกับ movie นี้นะครับ ที่มาส่งพลังให้กีดสู้ก็คือมีแล้วว่ะ มีนาโกะใช่ไหมนาโกะพังแจ็ค แล้วก็ ลืมชื่อผู้หญิงที่เป็นหมาป่า แล้วก็ บัฟฟ่าไทคูนแล้วก็ลุงที่เป็นนกฮูกนะครับลืมชื่อทั้งสองคนเลย แต่ว่าไม่มีพี่ของ ของตัวไทคูนเนาะไม่มีฮาคุบิ แล้วก็เส้นอันนี้ก็ลงสีมาให้ด้วย เส้นที่หน้าก็คือ จริงๆก็อาจจะเรียกว่าไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนผม ติดตัวผ้าคลุมอันเนี้ย ผมติดพลาดแล้วมันไปดึงอันนี้ทำให้มันแบบเหมือนจะ กาวมันหลุดนะครับ คือไหล่ที่ไหล่ประกอบอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาเรื่องกาวเชื่อมหลุดมันทำให้ไหล่มันไม่แน่นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องซ่อมกันใหม่ ส่วนของอุปกรณ์ที่มีมาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นมือของการชี้นิ้วอันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นท่าโพสของ Oneness ในเรื่อง แล้วก็ มือกำแบบบิดนะครับ ที่เหมาะสำหรับการถือปืนอันนี้ Oneness ก็ถือปืนได้เท่แล้ว แล้วก็ไหนๆก็เอาตัวปกติมาเทียบเลยแล้วกัน ตัวปกติอันนี้นะครับ ก็ ไหล่เป็นสีดำล้วนนะครับ ตาก็ดำล้วน ก็เฮิร์ตหน่อยนะตัวเก่ามีอันนี้ด้วย ไอตัวโลโก้อันเนี้ยดันไปอยู่ที่ผ้าคลุมที่เป็นชิ้นใสนะครับทำสีกันลำบากแล้ว ก็คือต้องลบอาจจะต้องลบอันนี้ก่อน clean อันนี้ก่อนแล้วค่อยพ่นสีขาวไปนะครับ ซึ่งถ้าติดสติกเกอร์ก็น่าจะพังอีกเหมือนกัน ก็อาจจะลำบากกันสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอาดาบตัวธรรมดามาติดนะ จริงๆแล้วตัว Oneness ได้ปืนเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Oneness นะครับ ต่อมาอันนี้เป็น The Best ของ Premium เลยก็คือ ตัว Cross Geats นะครับ เอาพูดถึงอุปกรณ์ที่มีให้กันก็มีมือกำแบบมิดๆนะครับ ซึ่งเอาไว้ต่อยไทคูนกลางเรื่องก็คือโพสนี้จำเป็นเหมือนกันถ้าเอาไปโพสเล่นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมือกำแบบเอนข้อมือมันทำให้องศาดาบมันสวยกว่า อย่างอันเนี้ยอันนี้คือตัวปกตินะครับ คือตัวปกติเขาไม่มีมือเอนข้อมือให้ใช่ไหมมันก็ถือดาบโพสได้น้อยกว่าเนี่ยจะโพสได้ประมาณเนี้ย มันโพสท่าง้างได้ประมาณนี้ยังฟันไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ย โพสท่าฟันแล้วมันจะเป็นธรรมชาติมากกว่า ที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ แล้วมาดูเรื่องการลงสี การลงสีของตัวเนี้ย ดีมากเลยนะครับ ก็คือ นี่เราลองเทียบกันดูคือที่แขนขาเนี่ย ก็มีมาให้แล้ว อันนี้มีแค่ให้ที่หน้าอกแค่2ฝั่งนะครับ อันนี้คือ หน้าอกก็เพิ่มขึ้นมาด้านบน แล้วก็ลากมาถึงด้านล่างเลยนะครับ คือตรงเอวตรงอะไรเงี้ย ก็ใส่มาให้ แถมตรงหัวเนี่ย ก็คือจัดใหญ่มากนะครับ คือลงให้ทั้งหัวเลย ดวงตาก็ texture ก็มีนะครับ สุดยอดอะอันนี้สุดยอดจริงๆไอ้กีส Cross Geats ชุดนี้นะครับ แต่ส่วนของผ้าคลุมอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมยังเหมือนกันอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว โพสสวยๆแล้วก็ จบคลิปกันเลยนะครับ ตัวพรีเมียมไม่ค่อยมีอะไรให้ Review เท่าไหร่นอกจากเรื่องสีและเทียบกับตัวเก่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่ร้านหมดหรือยังที่ร้านของผมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถ ลองทักมาสอบถามก่อนก็ได้นะในเพจ Raida Toys Collector นะครับ เผื่อใครมาตามทีหลัง แล้วมันก็สำหรับคนงบประหยัดด้วยแหละ เพราะว่าตัวพวกนี้ ถ้าได้ออก HF ก็จะต้องเป็น P-Bandai เนาะแล้วก็จะแพง อันนี้ก็ P-Bandai อยู่แหละ แต่ว่า ราคามันไม่แพงมากนะครับ อันนี้ก็ Review สั้นๆ เพียงประมาณนี้ครับผม Raida Toys Collector สวัสดีครับ